รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อาจจะไม่ทันได้สังเกต อาจจะไม่เคยได้หันมอง อาจไม่เคยรู้ว่ามีความรักอยู่ใกล้ๆเมื่อเธอต้องการ อาจจะเป็นความรักในแบบที่เธอ ไม่เคยจะคิดฝัน ขอเพียงแค่เธอลองเปิดใจ โอบกอดรักไว้ให้รู้กัน แล้วสิ่งที่เธอจะได้เจอนั้น ก็อาจเป็นคนที่เธอฝัน This may be your boy.
ไอ้เจไดกูฝากมึงดูไอ้นายด้วยแล้วกัน เดี๋ยวกูเข้าไปเคลียร์บิลก่อน
เออ ฝากด้วย เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน ไหวไหมวะมึง ทีหลังก็กินให้มันน้อยๆหน่อยดิวะ
อ่ะอ่ะกินน้ำก่อนเผื่อจะดีขึ้น โห นี่กินเหล้าหนักกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ขนาดแป้งไม่ได้กินนะ ยังรู้สึกจะเมาตามแล้วเนี่ย
เห็นไหมล่ะแป้ง เหมือนที่เราบอกไว้ไหมล่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว นี่มาคนเดียวเหรอครับ ยังไงคราวหน้าต้องระวังหน่อยนะครับแถวนี้คนเมามันเยอะด้วยอ่ะ อันตรายสุดๆเลย
พอดีว่ารอแท็กซี่อยู่อะค่ะ
อ๋อแท็กซี่เหรอครับ แถวนี้แท็กซี่มันน้อยนะครับ ลองไปข้างหน้าตรงนู้นไหมล่ะแท็กซี่อาจจะเยอะกว่า ผมจะไปขึ้นแท็กซี่พอดี ไปด้วยกันไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับ ปกติมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมครับ
ครั้งนี้ก็ อ๋อครั้งแรกค่ะ
แหมเห็นแบบเนี้ยมุกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ว่าแต่เดินคุยกันมาตั้งนานแล้วอะยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยผมบอลนะครับ
ชื่อแป้งค่ะ
อ๋อคุณแป้ง นี่ใกล้จะถึงแล้วครับข้างหน้านี่ อ่ะ นั่นแท็กซี่มาพอดีเลยครับ
จริงด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณแป้งไปก่อนเลยก็ได้ครับ เชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อจะว่าอะไรไหมครับถ้าเกิดผมจะขอไลน์คุณแป้งไว้ เราจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ไงครับ
ค่ะ
แล้วเราไว้คุยกันนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันนะครับคุณแป้ง
อ่ะ
จะกลับแล้วเหรอ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาฟังอ่ะ
เปล่าพอดีว่างอ่ะแล้วเพื่อนก็ชวนมาก็เลยมา
โถ ผมก็อุตส่าห์ดีใจนะว่าจะมาฟังเพลงใหม่ผม
เห็นสาวๆกรี๊ดกันน่าดูเลยอ่ะ คงชอบละสิ
เอ่อ คือ ใกล้ไปไหมอะ
อ๋อ พอดีเมื่อกี้คนชนนะ
ก็รู้แต่ ไปนานแล้ว
อ๋องั้นกลับก่อนนะ
ห้องน้ำ
อะไรอ่ะ
ของพี่ไงคะ ดูสิ สีแดงเหมือนกันเลยอะเหมือนคู่รักกันเลยเนาะ
จริงๆเราไม่เห็นต้องซื้อให้พี่เลยนะ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ คือหนูอะเต็มใจ
เออว่าแต่ที่เราบอกว่า มีอะไรจะปรึกษาพี่นี่คือเรื่องอะไรหรอ
อ๋อ คือ หนูอยากให้พี่อะค่ะ มาช่วยสอนหนูถ่ายรูปได้ไหมคะ
จริงๆชมรมเราก็มีพี่เก่งๆตั้งเยอะนะแล้ว
ก็หนูอยากได้พี่ไงคะ
ทำ ฮะ
อ่ะ อ่ะ คือหมายถึงว่า คือหนูอะอยากให้พี่เป็นคนสอนหนูไงคะ แล้วก็ต้องเป็นพี่คนเดียวด้วย อืม
แต่ว่าช่วงเนี้ยพี่ว่าแบบ
โอ๊ย คือเล่นโตเถอะวะ อัน เออ พี่คะ เอาตรงๆนะคะ คือหนูอะค่ะ ชอบพี่ค่ะ แล้วหนูอะชอบพี่มากเลยค่ะ ทุกๆคืนที่หนูนอนนะคะ หนูอะจะฝันเห็นพี่ทุกคืนเลยคือเออ
เฮ้ยน้องเพื่อนพี่มันไลน์มาตามมาทำงานแล้วอ่ะเนี่ย
เออคือพี่
ดูดิงั้นเดี๋ยว
เออ
พี่ไปก่อนนะ
พี่ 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 พี่น้องพี่
แม่สวย ก็ทาจาหน่อยนะ
อ่าอ่าอ่าซ้อมซ้อม ยืดก่อนยืดก่อนอย่างไรยืดก่อนยืดให้ตึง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 กว่านี้ตึงกว่านี้นี่ตึงแล้วเหรอนี่ ตึงอีก อ่าโอเคเปลี่ยนข้าง อ่าดีอ่ายืดตรงๆหน่อยยืดตรงๆหน่อย โอเคเปลี่ยนข้าง อ่าดีมากยืดให้มันมากกว่านี้ได้ไหมพี่เจนี่
แหมแชทไลน์ไปอมยิ้มไปแบบเนี้ยไม่ต้องสืบก็รู้ว่า
มีความรัก ใช่ไหมเจ
เปล่านะ แซวอะไรกันเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาซ้อมต่อกันต่อดีกว่า
ยืดแขนเลยค่ะ
ถ้าต่อไปนะคะเราจะฉีกขาค่ะอย่างนี้ เราก็จะบิด หนึ่งโอ้ยพี่เดียนี่มันโก่งมากเลยค่ะคือต้องแบบอ่าอ่าแบบ
โอ้ยค่ะก็มีอยู่แค่เนี้ยจะยืดอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
กว้างๆอ่ะ
แต่ว่าถ้าร่างกายไม่ยืดหยุ่นเนี่ยเต้นไปก็ปวดก็เมื่อยนะคะ
ใช่ค่ะพี่เดียนี่อดทนอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันก็ชินค่ะ
โอ้ยแล้วไหนแกบอกว่ามีห้าคนไงแล้วอีกคนนึงไปไหนล่ะ
อ๋อน้องอีกคนนึงเขาบอกเขาจะเลทนิดนึงอะค่ะ
โอ้ยมาสายตั้งแต่วันแรกเลยเหรอฉันไม่ชอบเด็กแบบนี้เลยโอ้ย
เอ้านู่นไงคะน้องมานู่นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะขอโทษนะคะที่มาสาย
โอ้ยไม่เป็นไรเลย
นี่แกมาทำอะไรที่นี่
พี่เดียนี่แล้วพี่มาทำอะไรอะคะ
นี่มันมหาลัยฉันชมรมฉันแกแหละมาทำอะไร
นี่ทีมเต้นปิ้นค่ะ
อย่าบอกนะว่าเด็กอีกหนึ่งคนน่ะคือยายนี่
ใช่ค่ะปริ้นเองปริ้นน้องสาวพี่เดียนี่ไงคะ
ไอ้ลูกเมียน้อย
อ๋อที่แท้ก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
พอดีว่าแม่พี่เดียค่ะตาย คุณพ่อก็เลยแต่งงานกับแม่ปริ้น แล้วคุณพ่อเนี่ยก็รักปริ้นและคุณแม่มากๆ
เอ๊ะ งั้นก็แสดงว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ ก็ดีเลยค่ะ พี่น้องชอบเต้นเหมือนกัน จะได้มาเต้นด้วยกันเนาะใช่ไหมจะได้มาเต้นด้วยกันเนาะใช่ไหม
มันไม่ใช่น้องฉัน ถ้ามีมันไม่มีฉัน
พี่เดียนี่ พี่เดียนี่
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ พี่เดียนี่เนี่ยนิสัยเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เวลาที่รู้ว่าทำอะไรสู้ปิ้นไม่ได้ เขาก็มักจะหนี
นี่อลิสสรุปว่าฉันน่ะจะเต้นให้เธอนะ ทีเนี้ยจะได้เห็นดีกันว่าคนไหนเพชรคนไหนกรวด
อะไรยังไงเหรอคะอาจารย์สวิตรี ก็ ไม่มีอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวพูดไป คุณจะหาว่าอวด
งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
อ๋อไม่ไม่ตื้อหน่อยเหรอคะไม่อยากรู้แล้วเหรอคะ
ก็อย่าดีกว่าค่ะกลัวอาจารย์สวิตรีจะอึดอัดนะคะ
ไม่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 เลยค่ะไม่อึดอัดอะไรเลยค่ะคือบางเรื่องเราก็สามารถแบบดิฉันก็พอที่จะมาพูด
ไม่ดีกว่าค่ะ ก็ เรื่องบางเรื่อง บางคนก็อยากเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวแบบรู้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมล่ะคะ
ว้าย ก็บอกว่าไม่อยากก็ไม่ได้ไงเล่า ทีเรื่องอื่นนะสารแหน่อยากจะรู้นักเชียวทีแบบนี้ไม่มีมารยาททำไมฮะ คืออ๋อไม่ไม่ไม่คือดิดิฉันหมายถึงว่ามันไม่อึดอัดอะไรเลยค่ะคือจริงๆเราสองคนก็ เป็นเพื่อนสนิทกันนะนะคะ
สนิทเหรอ
ค่ะ เราก็ พูดคุยกันได้นะคะ
อ๋อ พูดคุยได้
ค่ะ
อืม งั้นเมื่อกี้ที่อาจารย์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ เรื่อง ผู้ชายอะค่ะ
ผู้ชาย ผู้ชายทำไมอะไรยังไงเหรอคะอาจารย์
อาจารย์มิตราก็ ก็ ผู้ชายมาจีบอะค่ะคือต้องบอกอาจารย์มิตราตรงๆเลยนะคะว่าดิฉันเนี่ยรู้สึกแบบ โอ้ยแบบอึดอัดแล้วเบื่อมากจริงๆค่ะคือจริงๆเนี่ยตั้งใจเอาไว้เลยนะคะว่า ดิฉันเองเนี่ยอยากจะเป็นคนที่แบบคนที่สวยๆอยู่แบบโสดๆส่งไปให้ผู้ชายเขาแบบ ทรมานใจเล่นนะคะแต่เนี้ยแบบอุ๊ยอะไรก็ไม่รู้อะแบบ มันจีบมันเยอะมากเลยค่ะเลยแบบมันเปิด คะ ว่าอะไรนะคะ
ค่ะคือ อึดอัดใจแทนอาจารย์ค่ะแบบอาจารย์ฮอตจัง
ใช่แบบฮอตแบบเฮ้ยฮอตมากเลยอะเนี่ยนะคะแล้วเขายังบอกอีกนะว่าอุ้ยแบบอยากจะพาไปแบบไปเจดอะไปเด
อ๋อไปเดท
ทใช่ ใช่แล้วมีแบบอยากจะพาไปแบบดินเนอร์ค่ะโอ้ยดินเนอ
อ๋อ ดินเนอร์
ร์ใช่ใช่ใช่อุ้ยจะแค่ดูแลทุกอย่างจนเนี่ยแบบรู้สึกแบบโอ้ยมันอึดอัดมากแบบ
โอ้ย
ทุกอย่างมันแบบอุ้ยประไดประดังเข้ามาแบบ
น่าเห็นใจ อึดอัดขนาดนี้ปฏิเสธเขาไปแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อึดอัด จริงค่ะ อุ้ยตอบรับไปแล้วค่ะ <laughs> นี่แล้วเขาบอกนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นเดทแรกค่ะสมิตราค่ะเขาบอกว่าจะพาไปทานอาหารหรูๆด้วย
อ๋อ โอ้ยไปทานอาหารหรูๆไปที่ไหนกันเหรอคะ
ค่ะ บิ๊กซีสาขาใกล้บ้านนะคะ อาจารย์มิตราไปด้วยกันไหมคะ
ไม่ดีกว่าค่ะยังไงก็ทานเผื่อด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะตามสบายค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ได้เวลาสอนแล้วดิฉันไปสอนก่อนนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อุ๊ย แต่ อาจารย์มิตราคะ
ค่ะ
อาจารย์อะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสวยนะคะ ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยมาจีบ ไม่ค่อยสนใจ อาจารย์อย่าเสียใจไปนะคะ ยังไงดิฉันจะเป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะคะ
เอาอยู่นี่เองเหรอมึง
และไอ้นายอะไม่มาเหรอ
แม่งแฮงมาไม่ไหว
มึงก็เตือนเตือนมันบ้างช่วงเนี้ยเที่ยวโคตรบ่อยเลย
กูพูดจนขี้เกียจจะพูดแล้วไปแดกเหล้าทีไรนะ ให้กูไปนั่งเฝ้าตลอด
แล้วมึงจะไปเฝ้ามันทำไมวะ เมียมึงก็ไม่ใช่ กูเห็นไปเฝ้ากันได้ทุกวันเลย
เออว่ะ แล้วกูจะไปทำไมวะ อ๋ออ๋ออ๋อ ก็มันเพื่อนกูกูก็ห่วง มึงกูก็ห่วง
เออ เตือนเตือนมันบ้าง กูไปละ
เอา รีบไปไหนวะ เรียนตั้งบ่าย
อ่ะ กูเลี้ยงคืน
ผมกินหลายขวดแล้วนะ
มึงพูดว่าเหมือนมึงจะกินทีเดียวหลายขวดเลยอะ
ผมเอาวันละขวดก็ได้
แล้วมึงจะเอาถึงเมื่อไหร่
ก็ เอาทุกวันเลยได้ปะ
เชี่ย นี่มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
แหม แหมใสใส ใสใส เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดอะไรเนี่ย
เปล่ากูไม่ได้คิดอะไร ว่าแต่ทำไมมึงชอบกินชานมอ่ะ
แล้ว ทำไมลุงถึงชอบอ่ะ
ที่กูชอบกินชานมอ่ะเหรอ ก็เพราะว่า ชานมมันอร่อยมันไม่ขมเหมือนกาแฟมันไม่หวานเหมือนโอวัลตินมีคาเฟอีนนิดๆและที่สำคัญเลยนะมันมีสารที่แบบว่า
พอ เหตุผลเยอะไปปะ ไม่ต้องจริงจังกับทุกเรื่องก็ได้ ผมเคยบอกแล้วไงเวลาอยู่กับผมอะให้เป็นตัวของตัวเอง
แล้วนี่กูก็เป็นตัวเองเปล่าวะ
ผมเคยบอกแล้วไง ผมชอบนะเวลาที่ลุงยิ้มอะแบบเนี้ย แบบเนี้ย <laughs> นี่ไงแบบนี้เลย ยิ้มแบบนี้ ได้ไงวะ
ทำไมวะ
เปล่าคือ ไม่รู้ดิ
ไม่ว่าจะเพศไหนอ่ะมันก็มีความรักได้เหมือนกันปะ
ลุงว่ามันจะไม่แปลกเหรอ
แสดงว่ามึงไม่เคยมีความรักอ่ะ เออ
เข้ายังลุง
ใจเย็นๆกูแค่บอกให้มึงใส่อ่ะ
เฮ้ยลุง ถ้ามันเจ็บนะ
ให้หูมันขาดไปเลย
โอ๊ยลุง
มึงอยู่เฉยๆสิ
เอ๊ะ
พอแล้วอ่ะหนึ่งสองสามเข้าแล้ว
อ่า หน้าพี่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ
อย่าบอกนะครับ ว่าพี่สถาก็จะมาติวด้วย
ผมว่าพี่ชฐาน่าจะผ่านวิชานี้ไปนานแล้วนะครับ
อ๋อ พี่มาช่วยลุงติวอ่ะ เอ้ย มาช่วยนัดติวให้พวกเรา ใช่ใช่ไหมนัด
ฮะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ มามาช่วยติวพอดีว่าบางบทพี่ก็ลืมไปบ้างแล้วอะ
นั่นไง โอเคป่ะ โอเคป่ะ มา เรามาติวกันดีกว่า
เปิดไป หน้าร้อยห้านะ ตรงที่บอกว่าการเลื่อนตำแหน่ง <laughs> การส่งเสริม
มึงจะหยุดทำไมเนี่ย เดี๋ยวน้ำโกกขึ้นมาทำยังไง
มึงว่า มันมีอะไรแปลกๆป่าวะ
แปลกตรงไหนวะใครๆเขาเข้าห้องสมุดกันได้ปะ
ไอ้โง่ มึงก็ดูไอ้สถามันนั่งกับใคร
ไอ้นัท แล้วไงวะมันจะมีเพื่อนใหม่บ้างก็ไม่เห็นแปลกเลย
เพื่อนพ่อมึงดิ มึงดูสายตาอนัทกับไอ้สถาใหม่ มึงว่า มันมองเหมือนเพื่อนป่าวะ
ไอ้เชี่ยมึงแม่งโคตรฉลาด อย่าบอกนะว่าไอ้นัทมัน
กูว่านะ เราสองคนน่ะ มีอะไรสนุกสนุกทำแล้ววะ
ในวันนี้ฉันอยากหนีไปให้ไกล หนีจากตรงนี้ที่ที่มีแต่ความเสียใจ เจ็บพอแล้วไม่เอาอีกแล้วต้องเสียน้ำตาอีกเท่าไหร จากคนที่เรียกว่าคนรัก มีคำถามที่ยังค้างคาในใจฉัน ที่ผ่านมาเธอนั้นรักหรือเธอ ไม่รัก